ที่สวนกุหลาบปทุมธานีจุฬาภรณราชวิทยาลัยหนองเสือวิทยาคม เทพศิรินทร์13สายปัญญารังสิตธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม หอวปทุมธานี
ตอนนี้ศิลปินเราก็จะ
วรราชาธิรามาธิกาปทุมธานีนันทมุนีบำรุงไกรจิตภาวาสพัฒสายบำรุงก็จะเป็นมหกรรมวงโยธวาทิตนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
รำถวายมือกันแล้ว
ก็ เป็นวงโยธวาทิตซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้สนับสนุนเครื่องดนตรีให้กับทั้ง 21 โรงเรียน แล้วก็ ต้องแสดงความยินดีนะครับกับ
นี่คือส่วนหนึ่งในทีมงานครับพี่น้อง
วงโยธวาทิต ของจังหวัดปทุมธานีซึ่งไปสร้างชื่อเสียง
สำหรับ ศิลปินหญิงชาย
ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ตอนนี้ก็กำลังออกสู่หน้าเวทีกันแล้ว
เมื่อตอน วันที่ 4 ธันวาคมนะครับนั่นคือวงโยธวาทิตของโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานี ได้รับรางวัลในระดับโลกนะครับรางวัลชนะเลิศระดับโลก
เอาคุณเช่งอยู่ไหนครับเนี่ย
ซึ่ง
ไม่ช่วยมาดูไฟเลย
ในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าคืนนี้เดินทางมาถึงพรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะก็สามารถที่จะมาร่วมในมหกรรม วงโยธวาทิตได้เช่นเดียวกันนะครับ
แล้วอีกสอง
รถเจ้าของทะเบียนรถบอใบไม้บอใบไม้2543พิจิตรนะครับเชิญเลื่อนรถของท่านออกจากพื้นที่นะครับขวางการจราจรอยู่นะครับบอใบไม้บอใบไม้2543จังหวัดพิจิตรนะครับเชิญเลื่อนรถของท่านออกจากพื้นที่ด้วยครับ
ตอนนี้ศิลปินในทีมงาน
ท่านเจ้าของกระเป๋า
ของสอนรามน้ำเพชร ก็ได้ออกรำถวายมือ
สังขบา
เพื่อเคารพ
นะครับของใครร่วงนะครับ
ต่อสถานที่
มารับคืนได้ที่สนามหญ้านะครับ
เรียกว่าไปมาราไหว้ครับ เป็นงานวันพ่อแห่งชาติ
นายณัฐพลเผือกทองครับมาพบ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพี่น้อง
เพื่อนที่บนเวทีด้วยครับ
ขอให้บุญบารมี
กลับแล้วณัฐพลเผือกทอง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จากโรงเรียนสองโชค เพื่อน
จงได้คุ้มครองทีมงานสอนรามน้ำเพชร ไปแสดงที่ไหนก็ขอให้พี่น้อง ชื่นชอบกับการแสดงและก็ ปลอดภัยกับการเดินทาง
ก็มีมหรสพสมโภชประกอบด้วยมหกรรมลูกทุ่งเฉลิมพระเกียรติอาทิวงนานา
ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่มาในคืนวันนี้
ซุปเปอร์ลูกทุ่งวาเลนไทน์ ฟรีสไตล์มิวสิกมอเตอร์เวย์นะครับ
ขอให้พบกันแต่สิ่งดีๆนะครับ จะคิดสิ่งใด
จำหน่ายสินค้า
ก็ให้สมดังใจท่านปรารถนา
มวยนะครับมวยนะครับการแข่งขันชกมวยนะครับเราก็ยังมีการแข่งขันนะครับ
ชมการรำถวายมือกันก่อน เดี๋ยวพอจบแล้ว
ตรงนี้ก็มีนะครับกำลังแข่งขันนะครับ
ก็
ก็เชิญชวนพี่น้องครับไปชมการแข่งขันชกมวยนะครับที่บริเวณด้านหลัง
จะออกแขกด้านหน้าเวทีนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกัน ได้เห็นว่าศิลปินในทีมงานของเรา
คืนละ
มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ในวันจันทร์จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเชิญอาจารย์วิรศักดิ์
เดี๋ยวคืนวันที่
ได้ ประชาสัมพันธ์
2 มกราครับพบกันที่
ชี้แจง วันที่
บ้านของท่านนายกชาญพงเพชร
7 นะครับซึ่งเป็นวันจันทร์
เนี่ยครับเป็นงานวันเกิดของท่านครับพี่น้อง
เป็นวันหยุดชดเชย ก็ มีกิจ ตามที่ลาน
เรียกว่าอาหารตั้งแต่เช้ากลางวันเย็น
เริ่มด้วย
ทานฟรีตลอดครับพี่น้อง
ขอบคุณครับท่านรองประธานครับ
คืนวันที่2นะครับชมการแสดงลิเก
เริ่มตั้งแต่ 7:30 น.
ของสอนรามน้ำเพชรที่บ้านของท่าน
นะครับเป็นการลงทะเบียนกิจกรรม
นายกคานครับพี่น้อง
มอเตอร์ไบค์ฟอร์แดชนะครับเฉลิมพระเกียรติพระลาอเนกประสงค์ตำบลน้ำฉ่างแห่งนี้นะครับ และในเวลา 10 นาฬิกาตรงพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันเปตองเฉลิมพระเกียรติ
คืนนี้พี่น้องมากันมากมายเลยนะครับ
กิจกรรมการแข่งขันเปตองรอบคัดเลือก และกิจกรรมการแข่งขันเปตองรอบชิงชนะเลิศตามลำดับนะครับ
บางท่านมาก่อนก็ได้นั่งใกล้ครับ
หลังจากการแข่งขันเปตอง
ตอนนี้รู้สึกที่ก็จะแน่นหนาไปหมดแล้ว
เฉลิมพระเกียรติ ซึ่ง แบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ประเภทด้วยกัน ประเภทยุวชนอายุไม่เกิน 13 ปี ประเภท เยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับ โดยแข่งขันเป็นทีมทีมละ 2 คนนะครับ และเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน 18 ปี ประเภทประชาชนชายนะครับ 2 ทีมนะครับ ซึ่งมีทีมชาตินะครับ โดยที่เป็น ทีมชาติมาร่วมแข่งขันนะครับ ใน การร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ ประเภทประชาชนหญิงนะครับ มี ทีม2คนนะเป็นประเภททีม2คนนะครับ ทีมชาติปี 2553 นะถึงปัจจุบัน
นี่ครับ นี่คือศิลปินในทีมงานของ
นั้นก็ลงแข่งนะครับ ประเภททีมผสมอายุ 55 ปีขึ้นไป
สอนรามน้ำเพชร เดี๋ยวช่วงออกแขกจะออกไปทั้งหมดเลยครับพี่น้อง
และ 2ทีมชน อายุไม่น้อยกว่า 170 ปีโอ้โหนี่เป็นไฮไลท์ของการแข่งขันนะครับ
สี่หนึ่ง
จากนั้นเป็นพิธีเปิดนะครับ
หนึ่งสอง
กิจกรรมการแข่งขันเปตองพร้อมมอบของรางวัลและมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขันนะครับ ซึ่ง กิจกรรมการแข่งขันเปตองในวันพรุ่งนี้จะเริ่มที่เวลา 10 นาฬิกานะครับ หลังจากนั้นในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกา
สองสี่สี่สี่
นะครับ 15 นาฬิกาตรงเป็นการแสดง
หนึ่งสองสี่
พารามอเตอร์เฉลิมพระเกียรติ
ลองเช็ค
ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ก่อนที่จะประกอบพิธี ว่าพุ่มเงินพุ่มทองก็มีการแสดงพารามอเตอร์ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับสำหรับวันที่ 7 ก็จะมีการแสดงพารามอเตอร์เฉลิมพระเกียรติแห่งนี้อีกนะครับใน 15 นาฬิกา และในเวลา 17 นาฬิกาเป็นกิจกรรมมอเตอร์ไบค์ฟอร์แดชเฉลิมพระเกียรติพระลาอเนกประสงค์น้ำชาแห่งนี้นะครับ ในเวลา 19 นาฬิกาเป็นการแข่งขันฟุตซอลเฉลิมพระเกียรติจำนวน 12 คู่
เช็คสี่หนึ่ง เออสอง
และการแสดงพลุแสงสีเฉลิมพระเกียรติมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติ
เช็คสี่หนึ่ง เอ็ก
เป็นการประชันภาพยนตร์100 จอนะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่
เอ็ก
7 พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ มีการแสดงมากมายพร้อมทั้งรูปแบบของการนำเสนอในการประชันภาพยนตร์100
สี่หนึ่ง
จอนะครับ
เอ็กเอ็ก
ส่วนการแสดงหมอลำนะครับ คณะลิเกก็ยังอยู่ นะครับเป็นการแสดงของคณะลิเก
หลังหันหลังเวทีหลายกว่านี้อีกร้าน
ระเบียบวาทศิลป์ และรวมทั้งจำหน่ายสินค้าโอท็อปและจำหน่ายสินค้าราคาถูกตลอดงานนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญชวน
หาหม่องกินเหล้าค่ะพี่น้องแต่ว่าหลาย ของ นี่คือพลังความจงรักภักดีพ่อหลวง
พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีนะครับ
พ่อแห่งชาติของเราไม่นกลูกหลานบ้านตองหามีโอกาสมาสมบท
คณะกรรมการบริหารจังหวัดปทุมธานี จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติคราวนี้ไปจนถึงวันที่ 7นะครับ
ย้อนรอยทำความดีเพราะว่า
นั้นขอเชิญชวนนะครับทุกท่านโดยทั่วกันนะครับ
เสียงปรบมือดังๆคือกำลังแรงใจ ของศิลปินครับพี่น้อง
สมโภชร่วมกันกับ
เอาเชิญเลยครับตอนนี้
แต่
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
ลูกไทยในแผ่นดิน
ศิลปินในทีมงานนะครับ
คุณ
แสดงความ
บัญชาอรุณรุ่งนะครับคุณบัญชาอรุณ
ออกสู่หน้าเวทีเลยครับ
6 3
รุ่ง พบญาติบริเวณ
โล1 2 3 4 1 2 DJ X เปิดไมค์ทุกตัวเลยครับ Take two โลโลโล
หน้าเวทีแห่งนี้นะครับ นางสาว วรรณภาชำนาญกิจครับ
หอดแฟนเพลง
อีกท่านนะครับนางสาววรรณภาชำนาญกิจนะครับ
ของพระยายนกแล้วก็ ลูก
โล
พบคุณแม่บริเวณหน้าเวทีครับ
ของทีมงานเสียงอีสาน ค่ะ
นางสาววรรณาชำนาญกิจครับ วรรณภาโทษนะครับนางสาววรรณภาชำนาญ
พระประแดง โลโลโล
เชิญศิลปินนะครับ
หงฟ้า
<coughs> ด้านหน้าเวทีครับ
กิจนะครับพบญาติบริเวณหน้าเวทีเวลานี้ด้วยครับ
เราจะได้เริ่มพิธีการออกแขกกับพี่น้องได้ชมกันครับตอนนี้ศิลปินเราก็ทยอยสู่ด้านหน้าเวทีกันแล้ว
4 6 โล
ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจที่ไม่เป๋
ครับประชาสัมพันธ์นะครับ
ใช่เกะกะ
คุณ วรรณภาชำนาญกิจนะครับได้ยินเสียงนี้แล้ว
ระรานพานเสเพ เป็นริเก
พบ
ใช่เป็นโจร
ญาติบริเวณหน้าเวที
ปล้นเขากิน
ของ ในขณะนี้นะครับหน้าเวทีงานในขณะนี้นะครับคุณวรรณภาชำนาญกิจนะครับ คุณวสันต์และน้องเมย์นะครับ คุณวสันต์ และน้องเมย์นะครับ นะฮะ รับญาติที่เวทีด้วยครับ คุณวสันต์และน้องเมย์นะครับเชิญพบญาติที่หน้าเวทีด้วยครับ
เนอะ เฮ้ข้าสอนรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า
ประชาสัมพันธ์นะครับคุณบัญชา อรุณรุ่งนะครับ คุณบัญชาอรุณรุ่งพบญาติบริเวณหน้าเวทีด้วยครับ
ฟังการเพลงครับจากทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์
คุณบัญชาอรุณรุ่ง พบญาติ
ระบบเสียงเด็กราบและสามรักการไฟฟ้าปัจจุบันรองเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
คุณวรรณภาชำนาญกิจ พบญาติบริเวณหน้าเวทีนะครับและคุณวสันต์และน้องเมย์ คุณวสันต์และน้องเมย์พบญาติที่
เอตามาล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 า
หน้าเวทีด้วยครับขอบคุณครับ
รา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  พร้อมด้วยการเต้นพลตะนะครับจากศิลปินตัวน้อย ของทีมงานสอนรามน้ำเพชร
รอบๆลาน
เล่นดีก็ต้องสอนรามสิทัน
อบต. บางสารแห่งนี้นะครับ การแสดงมหรสพมากมายนะครับสำหรับค่ำคืนนี้
ฝากเสียงเพลงสุขสัน ขอให้ทุกท่านช่วยเชียร์หน่อยนะ
ก็มีเพียงพอใจนำเสนอไปประเภทใด
สอนรามน้องไปถึงแม้จะไม่
พี่น้อง
เลิศแล้วแจ๋วจ้า
ที่เฝ้ารอ ร่วมงานในค่ำคืนนี้นะครับ
โปรดสนเพศเวทนา
บริเวณลานบริเวณ
ช่วยเชียร์หน่อยนะ กรุณาให้ดัง
หน้าลานอุโบสถของกิจกรรมที่ท่านชื่นชอบได้เลยครับตั้งแต่การแสดงคอนเสิร์ตนะครับหมอลำลิเก
สอนรามน้ำเพชรเข้ามา บุญ คุณน้องพี่
มากมายทีเดียว
กราบลงที่
ส่วนใครชื่นชอบการซื้อการ
วางใจโปรดให้พลัง
จับจ่ายใช้สอย แฟชั่นมีมากมายนะครับกับการ
ส่งเสริมด้วย
สนับสนุน
ช่วย
เรา
มองน้องไม่บาง
ได้ จัดแสดงสินค้าโอท็อปนะครับให้ท่าน
สอนรามน้ำเพชรจะดัง ก็ท่านผู้ฟัง
ได้ราคาถูกตลอดจนถึง
เสริมส่งเรื่องใส
ผู้ค้าส่งออกนะครับผู้ใหญ่ออมสินนะครับเรียนเชิญนะครับ
เรารวบรวมดาวรุ่งที่แกลูกทุ่งสอนรามวงใหญ่ หากเมตตาเล่นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้คุณ
เรียกไมค์ระนาดที่มอนิเตอร์หน่อยเร็ว
สอนรามน้ำเพชรเข้ามา พึ่งบุญ คุณน้องพี่ กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องไม่บางสอนรามน้ำเพชรจะดังแต่ท่านผู้ฟังเสริมส่งเรื่อมใส
ครับเป็น นะครับ ที่ เชิญ ให้ ใจนะครับเป็นกำลังใจใจ คืน ท่านนายกแซม
เรารวบรวมดาวรุ่งให้แก่ลูกทุ่งสอนรามวงใหญ่
นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี หรือว่าชาญพงเพชร
หากเมตตาและเห็นใจศิลปินหญิงชาย
ยังอยู่กับ ทุกคนนะครับยังอยู่กับทุกคน
จะรับใช้
ไม่ว่าจะเป็น
คุณ
ชาวทุกคนชาว
โหลด
ทุกคนที่
เรียกไมค์ระนาดเอกช่วยมอนิเตอร์หน่อย
นะครับ วันนี้ท่านมีความยินดีที่ต้อนรับ ชาวปทุมทุกคนที่มาร่วมงานอบจ.เนื่องในวันพ่อแห่งชาติเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ จริงๆแล้วนั้นถือว่าเป็นงานประเพณีที่จังหวัดปทุมธานีต้องจารึกอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจัดได้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้จังหวัดใด
กราบขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือจากพี่น้อง
ทั้งสิ้น นะครับ
มอบไปกับศิลปินในทีมงานของสอนรามน้ำเพชร ศิลปินแล้วไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกเสียจากการแสดงและยกมือไหว้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ
ขอเรียนเชิญ นะครับที่
ที่มาร่วมงานวันพ่อแห่งชาตินะครับที่
ร่วมเดินทางมา ร่วมประชุม บนเวทีนะครับ
อบจ.
และบริเวณ
จังหวัดปทุมธานีนะครับ
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านรับพาน
นำทีมโดยท่านนายกชาญพงเพชรนะครับ
ธูปเทียนธูปทองคืน ได้บนเวทีนะครับ
เดี๋ยววันคืนวันที่2 มกราคมครับสอนรามก็ไปแสดงที่บ้านของท่าน
ขออนุญาตเรียนเชิญ สื่อมวลชน
เนื่องในงานวันเกิดของท่านนายกนะครับพี่น้อง
ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ นะ
และสำหรับคืนวันนี้ก็จะขอกราบขอบคุณ
รับพาน ผลงานของท่านคืนบริเวณเวทีนะครับ
สำหรับพี่น้องหลายๆสถานที่ครับที่ชื่นชอบการแสดงลิเกของทีมงาน
ครับ วันนี้ถือว่าเป็น อีกวันหนึ่งนะครับที่
สอนรามน้ำเพชรก็ติดตามมาเป็นกำลังใจ
พี่น้องชาวปทุมธานีนั้นเราร่วม
และสำหรับค่ำคืนวันนี้
เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผู้ชมที่เคารพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทย
ทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์
โดยการแสดงฝีภาพ
ระบบเสียงเด็กราบไรแอนซาว
ซึ่งถือว่าวันนี้ท้องที่ปทุมธานี
มนรักการไฟฟ้าบัญจปารอเมือง
ผู้คนเวียนหมื่น
จังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
ที่มาร่วมแรงใจ สามารถ
พระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง เช็คเซตทุกตัวเลยครับ
มหรสพใน
แม่ให้ข้าไปตามพ่อ
เปิดฟ้าเปิดโลก
ไปเฝ้าบ้านแม่จะไปดูลิเกที่อบจ.ปทุม
สามารถที่จะ
ชื่อเรื่องอาจจะยาวนิดนะครับ
ได้ทั่วโลกได้ตามความเข้าใจ วันพ่อแห่งชาติ พระดาวแวงของเราที่ไทยจัด
เอา เอา เอา